สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็สวีดัตนะครับ คลิปนี้เอามา เอาสมเด็จนะครับ เอาพระสมเด็จโพเก้าใบมาให้ FC ชมนะครับ ให้ FC ได้รู้ว่า หน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกสีอะไรอ่ะนะ แต่ก็สวยนะ มีมาอยู่กี่องค์เนี่ย มีอยู่ ประมาณ 8-9 องค์นะแบบนี้ผมว่ามันก็สวยดีนะ เนื้อก็แบบย่นๆนะ มีคน เดี๋ยวนะผมให้ดูตำหนิหน่อย ข้างหลังก็เหมือนทั่วไปอย่างเงี้ยนะ ข้างหลังก็เป็นแบบเนี้ยนะ แบบนี้เลย ผ้าถุงทีครับ <coughs> นี่เลยนี่เลย นะ เห็นไหมครับ เนื้อจะแบบย่นๆสักหน่อย มีบางคนมาให้ผมดูตอนนั้นผมก็ไม่มีความรู้ว่าแบบนี้มันจะแท้หรือไม่นะเขามาให้ดู เขาเช่ามาในราคาที่ถูกด้วยนะเขาเช่ามาในราคาที่ถูกด้วย นะ แต่ผมก็ยังไม่สามารถจะยืนยันได้วันนั้นว่าแท้หรือไม่แท้เนาะ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีของที่ว่าจะชัดๆอ่ะ นะ ตอนนี้มีแหละนะ ของเขาเหมือนแบบนี้เลย แต่เขาเช่ามาถูกครับ เขาเช่ามาถูกเลยแหละนะ ทีนี้ผมจะชี้ตำหนิให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมๆนะ ของแท้จะเป็นหลุมๆนะ เนี่ยมันจะเป็นหลุมๆ ทำไมผมบอกว่าถ้าของแท้เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าผมได้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้เลย คนแก่คนรวยเก่านะ เขาก็เช่ามาไว้เยอะ เขาเช่ามาไว้ตั้ง30องค์อ่ะ เอ้ย300องค์อ่ะ นะ เขาเช่ามาไว้ตั้ง300องค์อ่ะ เขาบอกกับคนที่ เอามาให้ผมเนี่ยนะ เขาเช่ามาไว้ลุงคนนั้นนะอายุตั้ง97กว่าปีแล้วอ่ะ เขา เช่ามาไว้อยู่ที่300องค์นะ นี่คือตำหนิครับ ตำหนินะ พยายามหาตำหนิให้เป็นหลุมๆตรงนี้ให้ได้เนี่ย ตรงปลายไม้เนี่ย หลุมๆตรงนี้นะ มีสิทธิ์เลย มีสิทธิ์ได้ดีเลยง่ายๆนะ เนี่ยหน้าตาก็เป็นงี้นะครับ พระสมเด็จ ใบโพธิ์9ใบ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมยอดฮิตนะครับ จริงๆก็มีด้านหลังหลายพิมพ์นะ ด้านหน้าก็จะมีพิมพ์เดียวเนี่ยประมาณเนี่ยนะ จะทรงแบบนี้เนี่ยนะ จะทรงแบบนี้ ข้างหลังก็มีทั้งหลังยันนะ มีหลังยันแล้วก็หลัง เดี๋ยวจะให้ดูประเภทหลังยันก็มีติดมาองค์หรือ2องค์นี่เนี่ยทั้งหมดนะ หลังยันแต่อันนี้เป็น หลังพระแม่ทั้งนั้นเลย อยู่ใครมีแล้วห้อยคอร่มเย็นครับแคล้วคลาด ส่วน พุทธคุณหรือมวลสารผมไม่พูดถึงแล้วไปดูในคลิปอื่นๆผมแล้วกันนะครับ เอารูปทรงมาให้ดูแล้วกัน เอาตำหนิมาให้ดูให้ชมว่าหน้าตาเป็นยังไง นะครับ จะได้ไปเจอแล้วก็จะได้โอเคเก็บได้ถูกครับ ก็จะได้เก็บได้ถูกว่า พระยอดฮิตโพ9ใบเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทำก็ตรงพศประมาณพศ19นะ ประมาณพศ19นะ หน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับ ใครมีไว้นี่สบายเลยครับ วัสดุสิ่งของของหลวงพ่อกวยนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับมวลสารพุทธคุณนี่หลากหลายโอ้โหครบครันการปลุกเสกสุดยอด เอาเป็นว่าคลิปนี้เอามาให้ดูสีสันลักษณะตำหนิว่าเป็นยังไงให้ FC ได้ชม FC ก็จะได้รับทราบนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามกันตลอดนะครับผมมีอะไรดีๆให้เยอะ เอามาให้ดูให้เยอะเลยนะครับผมมี หลากหลายที่จะเอามาให้ FC ชม FC จะได้มีความรู้แล้วก็เก็บได้ถูกต้องนะครับไม่ผิดหวังนะครับอาจจะได้ในราคาถูกๆด้วยนะครับ ให้รู้ว่า พระสมเด็จโพเก้าใบแบบนี้ก็มีนะครับหลังพระแม่ธรณีนะครับกดติดตามนะครับอย่าลืมมีอะไรดีๆแบ่งปันก็จะได้รู้นะครับสวัสดีครับ